ได้ลองสักที น้องๆแบบ พี่กี้ ลองน้ำ ปูร้าของเจ๊ตับเจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะหน่อย นางก็ขายดิบขายดีกว่ากี้จะสั่งมาได้ อย่าลืมนะครับว่า ตำเส้นเล็กทุกคนต้องเอามา ล้างน้ำเปล่าลวกเสร็จล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะดูดน้ำเข้าไปหมด อร่อยเมนูยอดฮิตครับทุกคนตำเส้นเล็กครับวันนี้ใช้น้ำปูร้าของเจ๊ตับนะครับทุกคนอู้น่ากินนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันนะครับตำเส้นเล็กครับทุกคนใช้น้ำปูร้าของเจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะนะครับ สีน้ำปลาร้าแบบข้นคลักมากเป็นน้ำปูร้าเนาะ มาครับทุกคนมาลองกันเราโรยนะครับ กากหมูเจียวลงไปก่อนมันจะได้เป็นแบบว่าตำก๋วยเตี๋ยวตำเส้นเล็กเอ้า ว่าจะใส่ผักบุ้งมาก็ลืมไม่เป็นไร <laughs> ได้กินละทุกคน มากินกันเลยครับมาคำแรกขอเส้นเล็กนัวๆเลยครับกับน้ำปูร้า อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เจ๊ตับนะ อร่อย แต่ครกนะใส่ไปเกือบนี่นะทุกคน เกือบครึ่งขวดเลยนะ <laughs> เราไม่ได้ใส่ปลาร้าครับวันนี้ รสชาตินะครับ เดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง มันแบบ มันยั่วใจจริงๆ มันหนึบหนับดีจังเลยเส้นเล็กเนี่ย เนี่ยขอซดน้ำหน่อย คือ ตอนกินตอนแรกครับทุกคนกี้ก็ยังรู้สึกว่ามันมีความแบบคล้ายๆปลาร้า มันไม่ใช่ไม่เค็มไม่คาวนะมันยังมีความเค็มความคาวอยู่หน่อยๆครับ มันก็เค็มมันก็ มีรสชาติเค็มแหละแต่เป็นเค็มแบบมันๆไม่ได้เค็มลึกมาก แต่พอเอามาตำเข้ากับพวก เครื่องน้ำปลาน้ำตาลอะไรต่างๆนะครับมะนาวแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันลงตัวแล้วเขาใส่สามารถใส่ได้เยอะๆแบบนี้โดยที่มันไม่ได้เค็มจัด ถามว่าเค็มไหมมันก็มีความเค็มนัว แต่มันไม่ได้เค็มจัดมากครับ ส่วนเส้นเล็กก็ตาดอกบัวครับ <laughs> โนสปอนเดอร์ อย่าลืมนะครับว่า ตำเส้นเล็กทุกคนต้องเอามา ล้างน้ำเปล่าลวกเสร็จล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะดูดน้ำเข้าไปหมด อร่อย ได้ลองสักที น้องๆแบบ พี่กี้ลองน้ำ ปูร้าของเจ๊ตับเจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะหน่อย นางก็ขายดิบขายดีกว่ากี้จะสั่งมาได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ปรุงเพิ่มเลยนะครับปรุงเพิ่มครับทุกคน น้ำตาล มะนาวอย่างเงี้ยต้องมีเพราะไม่งั้นมันจะมีแต่ความเค็มนัวๆอย่างเดียว ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันก่อนกี้ตำลงไปแชร์สูตรการตำไปแล้วคนแชร์ไปแบบว่า ประมาณ 20,000 30,000 แชร์ สีมันน่าทานเนาะ นี่เส้นเล็กลวกไปนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ลวกเยอะนะครับทุกคน ประมาณ1 กำมือ อร่อยมากตำเส้นเล็กเนี่ย ใส่กับหมูยอลูกชิ้นอะไรแล้วแต่นะวันไหนมีอะไรก็ใส่ไป มันเป็นส่วนผสมของ มันปู นะครับมันเป็นน้ำปูร้า ก็ไม่รู้เป็นสูตรพิเศษของเขานะครับ แต่อร่อย คือมันดีตรงที่มันไม่คาวจริงแหละ มันคาวน้อยครับ คนให้ดูกันสักอีกหนึ่งครั้งครับกับน้ำปูร้านะครับตำเส้นเล็กน้ำปูร้าเจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ แม่พูดบ่อยจริงเจ๊ตับจ้างเนี่ย คือจับไม่ได้สร้างนะครับ ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย แต่ถามว่าต่างกับน้ำปลาร้ามากไหม 60% คล้ายๆกันครับ แต่ถามว่าสมมุติว่าตำมาปุ๊บนะไม่บอกนะ ว่ามันคือน้ำปูร้าก็คงคิดว่ามันคือน้ำปลาร้าอยู่ดีครับทุกคนเพราะว่ามันมีความข้นคลักมีสีมีกลิ่นที่ ใกล้เคียงกัน โรยพวกกากหมูลงไปนะอร่อยอร่อย โอเคครับทุกคนเหลืออยู่นิดเดียวนะครับเส้นหมดแล้วนะครับนี่เส้นหมดละเหลือแค่พวกน้ำมันว่าจะไปลวกเส้นมาใส่เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวไปเล็มๆกินนะครับทุกคนยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มารับชมยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากกินนะครับน้ำปูของเจ๊ตับก็ไปลองหากินได้แล้วก็เส้นเล็กที่แนะนำอันนี้อร่อยจริงที่กินบ่อยนะครับเพราะเส้นเล็กตาดอกบัวแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็เป็นเส้นเล็กตามหาชัยที่ขายในแมคโครอันนั้นก็อร่อยครับทุกคนแต่อันนี้มันจะเหนียวหนุบหนับมากกว่าหน่อยนิดนึงนะครับทุกคนวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ